สวัสดีครับ วันนี้ เรามาออกทริปกันครับ อยู่ที่ วัดพระธาตุดอยตุงครับ ซึ่งการเดินทางใช้ถนน เชียงราย แม่สายครับ พอถึงที่ บ้าน ตำบลห้วยไคครับ จะมีป้ายบอกทางให้เลี้ยวซ้ายเข้าไปตรง ดอยตุงครับ ก็ ทางสะดวกครับ มีป้ายบอกทางตลอดนะฮะ ถนนเป็นลาดยางครับ แต่ในช่วงบนดอยเนี่ยก็อาจจะต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะฮะ เพราะว่ามันเป็นถนนเลนสวน แล้วก็ทางจะแคบนิดนึง เดี๋ยวถ้ายังไงเนี่ย ผมจะพาเพื่อนๆและทุกๆคนไปเยี่ยมชมดูบรรยากาศนะครับ ว่าที่พระธาตุดอยตุงนั้นสวยงามขนาดไหน ไปกันเลยฮะ ไป ตอนนี้เรามาถึงด้านบนเรียบร้อยแล้วครับ เหนื่อยสุดๆ และตอนนี้ เราก็มาถึงช่วงท้ายของทริปเราแล้วครับผม ก่อนที่จะเดินทางกลับ สรุปในส่วนของการท่องเที่ยววันนี้ ได้มาอิ่มบุญ กราบไหว้ พระธาตุดอยตุง ซึ่งครั้งหนึ่งเคยมาแล้วนะครับผม ในชีวิตเมื่อตอนเด็กๆ และนี่เป็นครั้งที่สองครับที่ทางผมเนี่ยได้เดินทางมาอีกครั้งหนึ่ง วันนี้มีความสุขครับ แล้วก็รู้สึกอิ่มบุญ ประทับใจครับ การเดินทางไม่ได้ลำบากมากนัก บรรยากาศเงียบสงบครับ สดชื่น น่าเสียดายครับ ตรงช่วงที่เขามีให้ จุดถ่ายรูป ของจุดชมวิวครับ วันที่เรามาโชคร้ายนิดนึง เนื่องจากว่า หมอกควันครับ ปัญหาเรื่องหมอกควัน ค่อนข้างเยอะพอสมควร จึงทำให้วิวที่เราจะน่าจะได้เห็นในวันนี้ และก็ความสวยงามที่เราจะได้ดื่มด่ำ กับลดลงฮะ วันนี้ เราต้องขอตัวก่อนนะครับ แล้วถ้า ใครชอบการเดินทาง ของเราแบบนี้ โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามเรานะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปของเรา สำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย